ก็สวัสดีกับทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ชูกายอนตลอนไหว้วันนี้ผมอยู่ที่วัดรัตนเนตราราม หรือที่ชาวบ้านรู้จักกันในชื่อวัดล้านหอยจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผมเดินทางมาที่นี่นะครับก็เป็นวัดที่เป็น Unseen Thailand นะครับ ก็บรรยากาศในวัดนะครับ ดูจะร่มรื่นหน่อยนึงนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับมากนะครับ ซึ่งหากใครอยากที่จะเดินทางมาที่วัดแห่งนี้นะครับ ผมแนะนำให้มาช่วงสักเช้าๆหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ ไปดูจุดต่างๆ ภายในวัดนะครับ ว่ามีอะไรที่สวยงามแล้วก็น่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวตามผมมาเลยฮะ ครับและสำหรับที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็คือพระพุทธรัตนมงคลพิชิตมารนะครับ ซึ่งฐานบันไดของหลวงพ่อนะครับ ก็จะประดับไปด้วยเปลือกหอยนะครับ เป็นล้านๆชิ้นนะครับ ครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ ขึ้นไปยังฐานพระพุทธรัตนมงคลพิชิตมารนะครับ เดี๋ยวตามมาแล้ว ก็บันไดก็จะเป็นบันไดพญานาคนะครับ ไม่สูงมากเท่าไหร่ เราก็จะเดินขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วก็ดูขั้นบันไดนะ ก็จะประดับประดาด้วยเปลือกหอย แต่ว่าตรงเนี้ย ตรงนี้ไม่ใช่เปลือกหอยแท้นะครับ อันนี้เป็นเปลือกหอยเทียมนะครับ อ่า ก็คือเขาจะมีวิธีการทำอ่ะ อย่าง อย่างไอเนี้ยเขาจะใช้เปลือกหอยปั๊มเป็นปูนแล้วก็แปะอีกทีนึงนะครับ แต่ไอพวกนี้คือเปลือกหอยแท้นะครับ นี่ก็ผมจะพาทุกคนเดินขึ้นไปนะครับก็เป็นเรือนไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนขึ้นไปนะครับ ก็สามารถขึ้นไปข้างบนได้นะ เดี๋ยวตามผมมาเลยฮะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินเข้าไปข้างในนะนี่นะครับ นี่คือด้านในนะโอ้โห ข้างในนี้บรรยากาศขลังมากนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินลงไปด้านล่างนะครับ นี่มีตะเกียงตะเกียงโบราณด้วยนะฮะ โอ้โห สวยมากนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีของหายากนะครับ ภาพถ่ายเก่าๆสมัยแต่ก่อนนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่หาดูได้ยากนะครับ อาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์สามารถหาดูได้จากที่นี่ที่เดียวนะครับ หากใครเป็นคนชอบของเก่านะครับ อยากศึกษาประวัติศาสตร์นะครับ ก็ที่นี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งแหล่งเรียนรู้นะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินออกไปด้านนอกนะครับ ครับก็เหลืออีกหนึ่งสถานที่นะครับ ที่ผมจะพาทุกคนเข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ แดดแรงมากๆนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับ เข้าไปในโบสถ์นะครับ ซึ่งมีความใหญ่โตมากนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปพร้อมกันเลยฮะ ก็เราจะถอดรองเท้าไว้ด้านล่างนะครับ ซึ่งก็เสียงจะก้องๆไปหน่อยนึงนะก็โอเคนะครับ สำหรับวันนี้วัด รัตนเนตรตารามจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ หรือว่าวัดล้านหอยนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้พาทุกท่านนะครับ มา มากราบพระที่วัดแห่งนี้นะครับ ก็หากใคร อยากที่จะเดินทางมาด้วยตัวเองนะครับ ก็สามารถที่จะเดินทางมาได้นะครับ ใช้เส้นทางหลัก ถนนหมายเลข สามศูนย์สี่ หรือแล้วแต่ทิศทางที่ท่านมานะครับ ก็อยู่ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงได้เวลาที่จะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ สำหรับตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวมาคอยติดตามชมนะครับ ว่าครั้งหน้าผมจะพาทุกท่านไปไหว้พระที่วัดไหนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีในการเดินทางสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย